สวัสดีครับเพื่อนๆอัปเดต วันนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งก็คือ ตอนนี้ผมอยู่นะแปลงอ้อย เตรียมแปลงไว้สำหรับปลูกอ้อยนะครับแปลงนี้ของผมนะครับประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับประมาณ1ไร่กว่าๆตรงนี้นะฮะเนี่ยตั้งแต่บริเวณตรงนี้ไปนะฮะนี่เส้นนี้ครับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเห็นทางเดินขาวๆไหมฮะตรงเนี้ย นี่ครับ นี่ครับยาวปึ๊บติดป่ายูคานะครับแล้วก็ปึ๊บโค้งมานี่แล้วก็ไปสุดนู่นเลยนะครับ มานี่ปึ๊บมานี่เรามาถึงจุดที่ ผมยืนอยู่นะครับ ประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับเดี๋ยวจะไปถามแฟนทีนึงว่าวันนั้นรถไถเขาเช็คแล้วมัน จับ GPS แล้วมันเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจ่ายค่ารถไถไปแล้ว นะครับ ไถ2ครั้งนะครับ ไถผาน3กับผาน6 2ครั้งก็คือ ไถพลิกดินนะครับพลิกดิน2ครั้งให้ดินมันร่วนซุยนะครับ ดินก็สภาพดิน ก็โอเคฮะไม่แข็งนะครับก็คือร่วนซุยนะฮะ โอเคใช้ได้อยู่นะครับไม่แข็ง นะครับ แปลงนี้ไม่ได้ทำอินทรีย์นะครับแปลงนี้ไม่ได้ทำอินทรีย์เพราะว่ามัน ผม ก็คือมันไม่มีเวลาที่จะมาทำนะครับหนึ่งคือเรื่องของเวลาก็เลยไม่ได้ทำอินทรีย์นะครับแต่จะทำเป็น ปลูกแบบอ้อยไร่นะครับเป็นการปลูกแบบอ้อยไร่เลย ตอนที่ผมขับรถไป เห็นรถไถ รถปลูกอ้อยพอดีนะผมก็เลยโบกเขาจอดเดี๋ยววันนี้ผมจะไปติดต่อนะครับว่าเขาคิดอัตราไร่แล้วเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตดูทีว่าผมติดต่อรถได้แล้วก็ นำรถมาปลูกนะครับส่วนท่านพันอ้อยนะครับเห็นรถผมขาวๆตรงนู้นนะครับตรงนู้น นะครับ นั่นแหะกองอ้อยผมมาลงเมื่อกี้นะผมพ่อตาแล้วก็น้าชายคนหนึ่งนะครับ3คนครับเอามาจากบ้านตาเซียนนะเมื่อคลิปเมื่อเช้านะครับแล้วก็เอามาลง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับแต่จะถ่ายสภาพพื้นที่ให้ดูก่อนว่า บริเวณนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่แบบไหนนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับเป็นดินร่วนปนทราย เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ด้านนี้ก็คือน้านะครับ น้าปลูกมันสำปะหลังนะครับ น้าปลูกมันสำปะหลังน้าคนที่ว่าช่วยผมลงอ้อยนี่แหละนะครับ เนี่ยปลูกมันสำปะหลัง พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณไร่ได้แหละ เป็นไร่นะครับตรงนี้ <laughs> เป็นไร่นะ ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณไร่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินไป <coughs> ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 1:30นะครับประมาณบ่าย 1:30ดูจากเงานะผมไม่ได้ดูเวลาในโทรศัพท์นะครับ อากาศใช้ได้เลยฮะอากาศก็ กำลังดีครับ อากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะวันนี้ไม่ร้อนมาก หรือเป็นเพราะผมชินแล้วหรือเปล่า หายใจแทบไม่ทันครับขึ้นอ้อยลงอ้อย ขึ้นอ้อยลงอ้อย ก็สนุกดีครับ ชีวิตมันต้องสู้แบบนี้ครับ มันมีสีสันดีนะครับ ข้อดีก็คือเราไม่มีเวลาที่จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับ เราไม่มีเวลาที่จะไปคดโกงใครไม่มีเวลาที่จะไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับเราอยู่กับหน้างานที่เราทำนะครับ เพื่อครอบครัวเพื่อทุกๆคนในรอบข้างของเรานะครับ เพราะนั้นเราไม่ได้ มีเวลาที่จะไปทำ อะไรที่ไม่ดีนะอะไรที่ทำให้เราเสียสมาธิไปนะสมัยผมทำงานโรงงานเวลาบ้างมันเยอะอย่างเงี้ย คิดหาทำนู่นทำนี่บางทีมัน บางอย่างก็คิดไอ้เรื่องไม่ดี อันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับ หาทำแต่ ใจจะไปแต่สิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าสื่อโซเชียลเพราะอะไรมันล่อตาล่อใจเราไปหมดนะครับ มันมีเงินเดือนให้ใช้ทุกเดือน มีเงินประจำเพราะนั้น มันคิดไปได้หมดนะครับ แต่ณตอนนี้ เวลานะครับเวลามันอยู่กับ งานที่ทำ อยู่กับครอบครัว อยู่กับสิ่งที่ชอบมันมีความสุขอยู่นะตรงนี้นะจิตใจมันจดจ่อสมาธิเราจะอยู่ณตรงนี้นะครับ การทำงานการเกษตรนะครับ ให้เราเหนื่อยให้เรา บริหารจัดการนะครับมันก็เป็นเหมือนการรักษาศีลอย่างหนึ่งนะครับ ศีลห้านี่แน่นอนนะศีลห้าไม่ได้แล้วเพราะว่าอาจจะมีดื่มแอลกอฮอล์บ้าง <laughs> มันหลีก ว่าจะไม่กินก็มีนิดๆหน่อยๆนะนานๆทีผมก็จะกินเบียร์สักป๋องอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะตรงนี้จะเอาไว้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ลืมบอกไปว่า สุดแค่นี้นะพื้นที่นี่ สุดแค่ตรงนี้นะครับนี่ ครับปื๊ด นี่สุดตรงแปลงหญ้าหวานตรงนี้นี่ แล้วก็เป็นรูปตัว L ซิกแซกไปฟึบนี่ มานี่ประมาณนี้ครับเป็นรูปตัว L ตัว L ภาษาอังกฤษนะครับ ไร่กว่าๆตรงนี้จะปลูกมันสำปะหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ของแม่ยายเหมือนกัน นี่ตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้นะครับนี่ ชิบชิบ ก็เดี๋ยวต้นยูคานี้ให้คนมาตัดแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตัด สองต้นนี้นะครับ ตอนนี้มันปลูกอ้อยไม่ได้ดินมันแห้งแล้วนะ ดินมันแห้งเป็นทรายแล้วตัวนี้ แห้งเป็นทรายเลยนะครับมันไม่ดีละไม่ดีละ เพราะนั้นจะปลูกอ้อยได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าพ่อตาบอกว่ามันจะมีอีกแปลงหนึ่งเป็นนาข้าวนะครับ ซึ่งติดในโซนประมาณไร่กว่าเหมือนกันนะครับจะติดป่าอ้อยในโซนนู้นเห็นไหมเนี่ยคือเขียวทางนู้น มันจะมีประมาณไร่กว่า เดี๋ยว ไม่แน่อาจจะขยายเพิ่ม นะอาจจะขยายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาแปลงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ท่อนพันอ้อยผมซื้อมานะครับตัน7นะครับ 1,700 กิโลนะตีกลมๆ ก็ 4,800 นะครับ โลละ3 บาทประมาณเนี้ยนะ มันตัน6 ตัน6 70หรืออะไรนี่แหละ เกือบตัน7โลละ3 บาทนะคูณกันมันได้ เสียเงินใช้เงินไป 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 4,816 บาท เอ้ย18 บาทเดี๋ยว4,818 บาทประมาณเนี้ยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าก็ลดให้นะแกก็คิดแค่ 4,800 แล้วก็มีแถมอ้อยมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับกองนี้ครับ นี่ ผมไป ตัดเนี่ยผมไม่ลอกกาบนะแต่แกจ้างคนมาตัดนะมีลอกกาบโอ้ผมกลัวตาจะหักเหลือเกิน ระหว่างขนย้ายนี่แหละนะหักระหว่างขนย้ายนี่แหละแน่นอนครับมันปลูกแบบวิธีการแบบอ้อยไร่มันมีข้อตาเสียหายแน่นอนนะครับ ไม่ได้ 100% หรอกนะครับของท่อนหนึ่งท่อนเนี่ย ไอ้ลำหนึ่งลำนะครับมันจะต้องมีเสียหายนะจากการขนย้าย ในระหว่างการปลูกนะเพราะว่ามันเป็น แบบอ้อยไร่นะครับก็ต้องทำใจนะ ต้องทำใจยอมรับว่าจะมีข้อตาเสียหาย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ก็มันสำปะหลังของน้านะครับ นี่ฮะรถผม ลุยป่าฝ่าดงมาเลยครับ พ่อตาผมลงแล้วแล้วก็ไปแล้วตอนนี้ไปเถียงแล้ว นะครับผมก็ จะตามไป เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่าย ทั้งกอง อ้อยแล้วก็ แปลงปลูกนะครับเป็นภาพ background ให้เห็นว่า พื้นที่ลักษณะแปลงปลูกเป็นแบบนี้นะครับ อัปเดตครับอัปเดต นี่นะครับ กึ๊บถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปในระหว่างถ่ายวิดีโอนะมันจะมีปุ่มถ่ายรูปอยู่นะครับ ผมก็ลุยมานะ นู่นครับแปลงที่ผมปลูกอยู่ได้4 เดือนคือแปลงนั้นนะครับนี่ เห็นไหมนี่ครับแปลงของผม ส่วนข้างๆเนี่ยเขาจะปลูกอ้อยน้ำตาลนะครับเป็นปลูกอ้อยขอนแก่นนะครับเนี่ยเขาไถเรียบร้อยแล้ว เอาอ้อยไปกองไว้เห็นไหมตรงนั้นนะ เห็นไหม กล้องผมสั่นเลยนะผมซูมไกล เหนื่อยด้วย <laughs> มือสั่นเหนื่อยด้วย โอ้หายใจแทบไม่ทันนะครับ อากาศมันร้อนนะอากาศมันร้อนทำให้อุณหภูมิเราสูงขึ้นอุณหภูมิในร่างกายนะ มันสูงขึ้น ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ทำงานแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือ บางทีไม่รอดนะครับอย่าเสี่ยงนะครับบางทีมันช็อกได้นะ แต่ผมก็เริ่มปรับได้แล้วนะครับออกงานมา ออกจากงานโรงงานมา5-6 เดือนตีไป6 เดือนแล้วกันนะตีไป6 เดือนนะครับก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว ครับเดือน2 เดือนแรกเนี่ยจะตายให้ได้เลยนะถ้าเจอแดดเจองานหนักแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้โอเคครับ สบายครับสบาย สบายนะที่นี่คือมันก็เหนื่อยครับแต่ว่ามันฟื้นตัวได้ไวนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูสภาพครับผม นี่ครับ เห็นไหม ไม่รู้จะถ่ายทำไม <laughs> ไปครับเดี๋ยวไป กลับไปที่ เดี๋ยวกลับไปบ้านไป อาบน้ำพักผ่อนแล้วก็วางแผน การปลูกนะครับ อะไรต่างๆ อ่ะเข้ามาในรถแล้ว เรียบร้อย อัปเดตนะวันนี้อัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับ จะมีหลายคลิปหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตัดนะผมก็จะลงอัปเดตไปทีละช็อตทีละช็อตทีละเหตุการณ์นะครับเมื่อกี้ตอนที่ลงอ้อยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ามัน คือ เราต้องทำงานนะต้องทำงานทั้ง3คนเพราะนั้นมันไม่สะดวกนะครับ มันไม่มี คนมาถ่ายให้นะก็ตามที่เห็นนะของว่าคงน่าจะนึกภาพออกได้นะครับ นั่นนะเขาก็กำลังจะปลูกอ้อยนะครับนะรถไถก็ไถฝุ่นตลบเลยนะครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวไปเถียงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเถียง ไป พักสักหน่อย ปั๊มก็ยังไม่ได้ซ่อมปั๊มยังไม่ได้ซ่อมเลย มันนี่ครับนี่ดูครับ มันต้องลุยครับมันต้องลุย โอ้โห ค่อยๆไป เฮ้ยเข้าลายผิดแล้วผมเข้าลายผิดเดี๋ยว ต้องเข้าลายนี้เข้าลายนี้ ชีวิตต้องสู้ครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ผมพูดคำนี้บ่อยมากเพราะว่าอยากจะเตือนสติทุกๆคนนะว่ามันไม่ได้สวยหรูนะครับ มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดไปสักทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับ มีที่มาที่ไปมีเหตุและผล กว่าจะมาเป็นอ้อย คั้นน้ำที่เราเห็นข้างทางนะครับมันก็มีขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนมีวิธีการที่ มันจะต้องทำนะครับ สำหรับผู้ปลูกนะครับเพราะนั้น การที่ผู้ปลูกขายในราคาที่ ผู้ปลูกรับได้นะผู้ปลูกรับได้คนขายรับได้เนี่ยมันก็ยุติธรรมแต่ว่าบางทีคนขายเนี่ยผมก็เป็นคนขายเหมือนกันนะ ผมก็เข้าใจนะพอดีผมไปซื้อหน้าสวนบางทีเขาขาย4 บาทอย่างเงี้ยไปเห็นเขาทำเฮ้ยเขาก็ทำดีบางสวนขาย5 บาทผมรู้เลยว่าทำไมถึงขาย5 บาทเพราะเขาทำแบบละเอียดนะดูแลอย่างดีลอกกาบ มีระบบน้ำมันคุ้มค่าเหนื่อยของเขานะเพราะนั้นมันยุติธรรมสำหรับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายแต่โอเคแหละเราอาจจะซื้อแพงนิดหน่อยแต่ว่าเราต้องเห็นใจผู้ผลิตด้วยนะครับเห็นใจผู้ที่เขาปลูกอ้อยด้วยว่า ถ้าต่ำกว่า4 บาทเนี่ยถ้าไปซื้อเขาต่ำกว่า4 บาทเนี่ยมัน ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมอ่ะ <laughs> เขาอยู่ได้ไหมนะก็ต้องถามคนทำด้วยนะ ตอนนี้ผมเป็นทั้งคนขายแล้วก็คนที่กำลัง จะมีอ้อยเป็นของตัวเองนะครับเพราะนั้นผมอาจจะคั้นไม่ทันนะผมอาจจะต้องแบ่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายน้ำอ้อยด้วยนะครับ เป็นครับบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศบ้านนอกนะครับบรรยากาศ หน้างานจริงครับหน้างานจริงลงมือทำจริงปฏิบัติจริง ด้วยตัวเองนะครับทุกๆขั้นตอนโดยที่มีคนอื่นช่วยทำด้วยนะครับแต่ผมจะเป็นคนวางแผนแล้วก็เป็นคนลงทุนนะครับ เขาก็ ส่วนใหญ่เขาจะถามกันว่าเอ้า ปลูกแล้วจะไปขายให้ใคร <laughs> แต่ตอนนี้เริ่มมีคนมาถามแล้วว่า ผมทำไม่เห็นประมาณ4 เดือนนะผม มันขายได้นะมันขายได้ขายน้ำได้ขายท่อนพันธุ์อะไรได้คราวนี้ ผม มีคนข้างบ้านมาถามว่า ถ้าลุงปลูกเนี่ยจะซื้อลุงไหม <laughs> ตอนแรกถามว่าจะขายให้ใครพักหลังมาถามว่าถ้าลุงปลูกเนี่ย จะมีคนมาซื้อลุงไหมจะเอาลุงไปขายให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มยอมรับแล้วเริ่มยอมรับในอาชีพนี้นะครับ เพราะว่า ผมว่ามันกว้างขวางแล้วนะผมว่าหลายๆคนพ่อค้าบางคนเนี่ย คนที่ปลูกอ้อยเนี่ยขายอ้อยไม่ออกนะครับคือปลูกปริมาณมากแล้วเศรษฐกิจไม่ดี ค้าขายไม่ดีพ่อค้าก็น้อยลงทุกทีนะครับตอนนี้พ่อค้าน้ำอ้อยไม่ได้ว่าเยอะขึ้นนะครับปริมาณ จำนวนของพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายข้างทางอะไรต่างๆเนี่ย หนึ่งด้วยเศรษฐกิจนะการค้าขายที่ ยอดกำลังการซื้อลดลงไปสองคือเหตุผลต่างๆอาจจะได้งานไปทำนี่ไม่สะดวก มันหนักไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มันทำให้คนขายอ้อย คนที่ทำสวนอ้อยแล้วก็ขายท่อนอ้อยเนี่ยแบบกิโลให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ระบายอ้อยไม่ทันนะครับระบายอ้อยไม่ทัน ซึ่งถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะ ผมไม่กลัวนะครับเพราะว่ามันยังไม่เกิด นะครับถ้ามันเกิดมันก็เกิดต้องหาวิธีแก้ไขป้องกันไปแต่ว่า ผมไม่อยากนึกกลัวไปก่อนนะครับถ้านึกกลัวไปก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรนะครับมันไม่ได้ทำอะไรหรอก ปัญหาทุกปัญหามีทางออกครับมันสามารถแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะครับเราต้องศึกษานะครับผมไม่มีความรู้นะ เกี่ยวกับเรื่องแปรรูปอะไรต่างๆให้มันเป็นน้ำตาลปิ๊บไอ้น้ำตาล เขาเรียกอะไรน้ำตาลสีลำไซรัปอะไรอย่างเงี้ยมันศึกษาได้ครับมันศึกษาได้ทุกๆเรื่องนะครับมันไม่ได้ยากนะครับเราไม่ได้ไปสร้างเครื่องบิน <laughs> เราทำอาหารผมว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าเราต้องใส่ใจ แล้วก็ทดลองปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับเราถึงจะรู้ปัญหาเช่นการค้าขายนี่ผมโอ้โหเจอปัญหาเยอะมากครับ ปัญหาเรื่องที่ขายปัญหาพ่อค้าแม่ค้าโอ้มัน สารพัดปัญหา ทำให้เราเรียนรู้ครับ เรียนรู้จริงๆ <laughs> เรียนรู้จนพอแล้วไม่อยากจะเรียนรู้แล้ว <laughs> หลายเรื่องมาก อย่างนี้ก็ห้องแลบผมเคยถ่ายดูหลายครั้งแล้วห้องแลบเรียนรู้นะตรงนั้นนะ ผลิตปุ๋ยผมนะครับ หลายอย่าง เดี๋ยวไปถามพ่อตาก่อนว่าปั๊มจะซ่อมได้วันไหนปลูกอ้อยเสร็จปุ๊บก็ทำระบบน้ำ มีระบบน้ำปั๊บผมจะอุ่นใจมากเลย ผมจะอุ่นใจมาก คราวนี้จะขายอ้อยอย่างสบายใจนะครับตอนนี้พะวงพะวงพะวงทุกทีเลยเดินมาเห็นอ้อยเหลือง <laughs> เห็นอ้อยมันเหลืองโอ้ใจเราแบบใจเราไม่ดีเลย โอเคเดี๋ยวจอดก่อนบรรยากาศเถียงนะครับใหญ่มากครับ <laughs> เถียงก็เป็นบ้านนะครับ ก็กลางวันก็มาใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยครับพ่อตาแม่ยายหลาน นะ โอ้คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ อู้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสวัสดีครับ